รถ rare item เข้ามาอีกแล้ว หนึ่ง คันสวยๆนะคะกับแบรนด์ Toyota บอกเลยว่าคันนี้ได้เป็นรถรุ่นพิเศษเลยนะคะสำหรับแบรนด์เขานั่นเองนะคะได้เป็นสีขาวมุกสวยๆนะคะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจาก Toyota Altis หนึ่งจุดแปด E Sport นะคะ Nurburgring ปี สองพันสิบหก ค่ะ ราคา สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สภาพสวยๆ กริบๆ แบบนี้นะคะ ใครกำลังตามหาอยู่นะ บอกเลยว่าวันนี้มีราคาพิเศษมาให้และการใช้งานคันนี้น้อยมากๆนะคะ ใครที่สนใจนะ ฝากกดติดตามและชมคลิปนี้ให้จบด้วย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดกับคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชที่เพชรยนต์รถมือสองอีกเช่นเคยนะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมินบุรีนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะ พิเศษมากๆเลยนะคะ นุชมาพามาอัปเดตรถเข้าใหม่ของทางบริษัทเพชรยนต์เรานะคะ รับเข้ามาสดๆร้อนๆเลย วันนี้รีบมารีวิวให้เห็นนะคะ เพราะว่าได้เป็นรุ่นพิเศษนะคะ กับแบรนด์ Toyota ของเขานั่นเองนะคะ กับรุ่นนี้เลยนะได้เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดแปด E Sport นะคะ Nurburgring ปี สองพันสิบหก ค่ะลูกค้า คันนี้ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆนะคะ สภาพเนี่ยน่าใช้งานมากๆเลยนะคะ ไม่ใช้งานคันนี้นะคะ เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลเท่านั้นนะคะ ได้รถสภาพสวยๆนะคะ มาพร้อมราคาตั้งขายนะคะ สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้สามารถจัดยอดเต็มได้และฟรีดาวน์ได้ผ่อนเดือนละเพียงแค่ หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้เป็นตัวรุ่นพิเศษกับแบรนด์ Toyota เลยนะคะ บอกได้เลยว่าสวยและน่าใช้งานมากฟังก์ชัน ออปชันของเขาเนี่ยมาเต็มนะคะ ลูกค้ากับคันนี้นะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสวยๆ หรือว่าจะเป็นภายในได้เป็นโทนสีดำแดง ดูเท่ดูสปอร์ตนะ ฟังก์ชันออปชันของเขามาค่อนข้างเต็มเลย ราคาเพียงแค่ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดรอบคันนะคะ กับเจ้าตัวรถคันนี้เลยสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นในส่วนของกระจังหน้าสีเทาดำนะคะ สวยๆกริบๆนะสภาพอาจจะมีร่องรอยการใช้งานนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวเราเก็บงานเพิ่มเติมให้นะคะ ในส่วนของสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ได้เป็นสีขาวมุกเช่นเดียวกันนะคะ สภาพอาจจะมีร่องรอยการถลอกเล็กๆน้อยๆค่ะคันนี้ แต่บอกได้เลยว่าสวยและน่าใช้งานมากๆนะคะ ไฟหน้านะคะ คันนี้ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้แล้วสวยๆเลยทั้งสองฝั่งนะคะ โคมไฟไม่มีร่องรอยการแตกร้าวหรือว่าขึ้นเหลืองเลย สภาพสวยเดิมโรงงานนะคะ จะมีร่องรอยในส่วนของการเก็บงานให้นะคะ ตรงสเกิร์ตด้านหน้าหรือว่ากันชนด้านหน้านะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานเพิ่มเติมให้นะคะสำหรับในส่วนของตัวแม็ทคันนี้นะคะ ได้เป็นแม็ทสีดำสวยๆ เท่ดูสปอร์ตแบบนี้นะคะ แม็ทขอบ สิบเจ็ด ยางปี สองพันยี่สิบสาม สำหรับดอกยางนะคะ ลูกค้ายังใช้งานได้ยาวๆอยู่นะคะ ได้ยางปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม สวยๆ ภายในซุ้มล้อนะคะ สภาพสมบูรณ์นะคะ หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนเลยนะคะ แล้วก็ภายในไม่มีร่องรอยการพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ สำหรับในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านข้างนะคะคันนี้นะคะจะมีริ้วรอยการถลอกเล็กๆน้อยๆนะคะเดี๋ยวนุชเก็บงานเพิ่มเติมให้นะคะสีเดิมสวยๆสันเหลี่ยมด้านข้างเห็นได้ชัดสภาพแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างคันนี้ได้เป็นระบบปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวเรียบร้อยนะคะกระจกด้านหน้าได้เป็นกระจก part เดิมโรงงานโตโยต้าเลยสวยๆแบบนี้นะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะได้เป็นรุ่นพิเศษของ Toyota นะคะบอกเลยว่าสภาพเนี่ยน่าใช้งานมากๆและดูเท่ดูสปอร์ตไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือว่าภายในคันนี้เขาจัดหนักจัดเต็มมาให้เลยนะคะนานๆจะมีเข้ามานะคะสำหรับรุ่นนี้นะใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะวันนี้แนะนำเลยสวยๆนะคะมือเปิดได้เป็นสีขาวมุกนะคะแล้วก็สีโครเมียมตัดสวยๆนะคะกระจกด้านข้างเป็น part เดิมโรงงาน Toyota มาพร้อมการติดตั้งสัญญาณการขโมยมาให้แล้วนะคะคิ้วกันศาสตร์มีมาให้ทั้งสี่บานสวยๆแบบนี้เลยนะสำหรับภายในตัวรถคันนี้นะคะลูกค้าได้เป็นโทนสีดำแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะสภาพไม่ค่อยมีช้ำเท่าไหร่นะคะอย่างที่นุชแจ้งเลยว่าคันนี้เพิ่งรับเข้ามานะคะสภาพก็จะ ยังไม่เก็บงานนะคะมันก็จะมีในส่วนของฝุ่นหรือว่าอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ว่าโครงสร้างหลักเนี่ยเดิมแท้แน่นอนนะคะในส่วนของด้านหน้าตัวรถได้หน้าจอกล้องถอยหลังมีมาให้นะคะแล้วก็ระบบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้สวยๆพวงมาลัย multifunction สภาพสมบูรณ์เลยนะคะในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้านะคะไม่มีริ้วรอยแต่จะมีร่องรอยการเจิมเดี๋ยวเราทำความสะอาดออกให้นะคะสำหรับใครที่ไม่ต้องการเนาะ ก็เนี่ยนะคะในส่วนของตัวคอนโซลนะคะสวยๆ แอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้นะคะสวยๆกริบๆซอกประตูค่ะในส่วนของตัวซอกประตูหัวน็อตเดิมโรงงานนะคะสภาพเดิมๆสวยๆกริบๆแบบนี้เลยหัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมโรงงานสวยๆแผงประตูก็เช่นเดียวกันนะคะไม่มีริ้วรอยการถลอกเลยสวยเดิมโรงงานนะคะ ในส่วนของตัวรอยน็อตหรือว่ารอยเมคอัพต่างๆก็ยังอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะสำหรับเสาบีค่ะคันนี้หัวน็อตเดิมโรงงานนะคะไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมๆโรงงานสภาพเดิมๆสวยๆนะคะน็อตแต่ละตัวอยู่สภาพสมบูรณ์ครบถ้วนเลย นะแผ่นเพจเดิมโรงงานวันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถสามารถโอนเป็นชื่อลูกค้าได้เลยนะคะภายในสะอาดสะอ้านค่ะสำหรับด้านหน้าตัวรถนะคะสันเหลี่ยมด้านข้างเห็นได้ชัดเลยนะคะลูกค้านี่นะคะสวยๆสีเดิมสีขาวมุกสภาพแบบสมบูรณ์เดิมแบบนี้เลยนะคะ อ่ะมากันต่อในส่วนของตัวด้านหลังค่ะคันนี้ก็ได้เป็นเบาะหนังสีดำแดงเช่นเดียวกันนะคะสภาพไม่มีช้ำเลยสวยๆเดิมๆโรงงานนะคะสภาพสมบูรณ์นะคะภายในกว้างขวางนั่งสะดวกสบายแน่นอนนะคะได้ในส่วนของพรมด้านล่างมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเก็บงานเพิ่มเติมให้นะคะ ในส่วนของตัวซอกประตูค่ะลูกค้าหัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานรอยเมคอัพเห็นได้ชัดสภาพสมบูรณ์กริบๆเลยแผงประตูด้านข้างเช่นเดียวกันค่ะลูกค้าคันนี้นะคะสภาพไม่มีช้ำ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมโรงงานนะคะ สันเหลี่ยมด้านข้างเห็นได้ชัดสวยๆกริบๆเลยสำหรับในส่วนของตัวด้านหลังตัวรถกันบ้างค่ะคันนี้ได้ชุดแต่งสวยๆนะคะแบบนี้เดิมโรงงานด้วยนะคะรุ่นเป็นรุ่นในส่วนของคันนี้นะคะรุ่นพิเศษเลยนะคะสเกิร์ตด้านหลังติดตั้งเดิมโรงงานมาให้แล้วพร้อมไฟทับทิมสวยๆนะคะแล้วก็สปอยเลอร์หลังเท่ๆแบบนี้ไฟท้ายเดิมโรงงานทั้งสองฝั่งเลยนะคะไม่มีร่องรอยการแกะไขหรือว่าเปลี่ยนมาแน่นอนตาสัญลักษณ์นะคะต่างๆ Corolla Altis หนึ่งจุดแปด เอส อยู่สภาพสมบูรณ์เลยไม่มีช้ำนะคะกระจกด้านหลังก็ได้เป็นกระจกเดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะคะสภาพกริบๆสวยๆนะคะใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะนุชแนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกให้เลยนะคะรถสภาพสวยงามมากๆนะคะเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันบ้าง สำหรับห้องเก็บสัมภาระนะคะบอกได้เลยว่ากว้างขวางมากๆแต่เรามาดูในส่วนของตัวโครงสร้างกันก่อนนะคะสำหรับในส่วนของตัวน็อตยึดนะคะสวยๆรอยซิลิโคนรอยเมคอาร์เห็นได้ชัดเลยนะคะไม่มีริ้วรอยการชนท้ายมาสภาพสวยๆแบบนี้นะคะการันตีมาให้แล้วสวยเดิมแน่นอนนะคะภายในกว้างขวางพร้อมในส่วนของถาดนะคะมาให้แล้วถาดรองด้านหลังนะคะแล้วก็มีในส่วนของนะคะยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือมีมาให้นะคะรอยซิลิโคนรอยเมคอาร์ต่างๆอยู่สภาพแบบนี้สวยๆนุชการันตีโครงสร้างให้แล้วนะคะคันนี้โครงสร้างหลักเดิมโรงงานเลยไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนได้เป็นรถมือเดียวสวยๆไม่ใช้งานคันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่น โลเท่านั้นนะคะปี สองพันสิบหก และราคาตั้งขายนะคะ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้ามีประวัติเครดิตดีจัดยอดได้เต็มเลยออกรถฟรีดาวได้ผ่อนเริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ หกพัน บาทเท่านั้นนะคะผ่อนสบายๆเลยนะภายในนะคะดูกว้างขวางสะอาดสะอ้านแบบนี้นะคะลูกค้าน่าใช้งานและในส่วนของตัวซอกประตูค่ะหัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานสวยๆรอยเมคอาร์ก็เห็นได้ชัดสภาพสมบูรณ์แบบนี้แผงประตูทั้งสี่บานอยู่สภาพสมบูรณ์เลยไม่มีช้ำนะคะอ่ะเรามาดูกันต่อในส่วนของด้านหน้าตัวรถคันนี้บ้างแผงประตูด้านข้างคนขับที่ปิดกระจกออโต้เซ็นทรัลล็อกมีมาให้นะคะในส่วนของตัวซอกประตูก็สภาพสมบูรณ์เดิมไม่มีช้ำไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะเลยสวยๆกริบๆแบบนี้นะคะ มาดูกันในส่วนของตัวภายในตัวรถคันนี้บ้างสำหรับคันนี้นะคะสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะนี่เลยสวยๆแบบนี้นะคะด้านในส่วนของตัวเรือนไมล์นะคะสภาพเนี่ยสมบูรณ์เดิมโรงงานแน่นอนนะคะไมล์เดิมแท้โรงงาน หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันหกร้อย กิโลนะคะลูกค้าคันนี้ไมล์เดิมแท้โรงงานสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสภาพสวยๆสมบูรณ์แบบนี้ไม่มีช้ำไม่มีถลอกนะมาพร้อมที่นะคะเพิ่มเสียงลดเสียงให้ได้ด้วยแล้วก็หน้าจอนะคะพร้อมกล้องถอยหลังนะคะคันนี้มีมาให้นะคะเดี๋ยวหนูใส่นี่ กล้องถอยหลังมีมาให้นะคะสภาพชัดเจนแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ระบบแอร์ออโต้ค่ะนี่ระบบแอร์ออโต้เย็นๆนะคะสามารถสัมผัสได้ใช้ลูกเล่นเครื่องเสียงได้ด้วยนะคะคันนี้และในส่วนของตัว หัวเกียร์ค่ะไม่มีช้ำสวยๆนะคะ นี่นะคะเบรกมืออยู่สภาพสมบูรณ์ ที่วางแก้วมีมาให้นะคะ ภายในคันนี้ถือว่าสมบูรณ์เลยนะคะ ลูกค้าที่ในส่วนของตัวบังแดดนะคะ ก็มีสภาพแบบนี้ให้นะคะ อาจจะมีเจิมเล็กๆน้อยๆนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเราทำความสะอาดออกให้นะ แล้วก็ภายในค่ะคอนโซลด้านหน้าสวยๆกริบๆน่าใช้งานมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ใครกำลังตามหาอยู่นะคะ แนะนำเลยนะคะกับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ตัว S Sport นะคะ ตัวพิเศษของเขานั่นเองนะ สวยๆ แบบนี้ก็แนะนำเลยนะคะ ใครอยากมาดูรถลองรถได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีนั่นเองนะคะ ก็แวะมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะ สีด้านข้างสวยๆ เรียบเนียนสภาพสมบูรณ์แบบนี้ห้ามพลาดกันเลย น่าสนใจมากๆนะคะสำหรับคันนี้ รายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็สามารถเป็นเจ้าของคนเดียวจบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ไปรับชมกันได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องค่ะลูกค้าได้เป็นเครื่องเดิมๆโรงงานนะคะ สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยคานหน้าหัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะสภาพสมบูรณ์สวยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรอยมิกอาร์คหรือว่ารอยน็อตยึดฝากระโปรงก็อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะ การันตีโครงสร้างรอบคันมาให้แล้วนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนสำหรับใครสนใจรุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่ารีบด่วนๆเลยนะคะ เป็นรถที่ rare item หรือว่าหายากอีกหนึ่งคันนะคะ กับเจ้า Toyota Altis หนึ่งจุดแปด E-Sport Nurburgring นะคะ ปี สองพันสิบหก ราคา สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มผ่อนเดือนละเพียงแค่ หกพัน เท่านั้นนะคะ สนใจโทรหานุชตามเบอร์โทรด้านล่าง หรือว่าลูกค้าท่านใดอยากมาลองรถดูรถสภาพจริง แวะมาได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสอง ติดต่อเข้ามาหานุชตามเบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องของนุชด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ รถอัลติสมือสองเข้ามาใหม่สวยๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ